Logo Design Illustrator ออกแบบโลโก้เรียบง่ายครับ ชื่อของคลิปนี้นะครับ เราก็มาเริ่มต้นจากเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ เครื่องมือ Ellipse Tool จะอยู่รวมกับ Rectangle Tool เราก็เข้าไปใน Rectangle Tool นะครับ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ ตรงนี้พี่จะ Alternate ค้างไว้นะครับ Alternate แล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ พี่จะเลือกสร้างวงกลมที่ 500 คูณด้วย 500 พิกเซลนะครับ กดโอเค จัดวางให้อยู่กลางหน้า artboard นะครับ สำหรับเส้นตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีดำ แล้วก็ เส้นแรกนะครับ พี่จะเลือกเป็น 20 point แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาเลือกคำว่า Stroke ตรงนี้ Weight ก็คือความหนา 20 point จากนั้นพี่ก็จะเลือก Cap เป็น round cap แบบนี้ Corner เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ติ๊ก Dash Line ตรงนี้ป้อนค่าเป็นเลข ป้อนค่า0นะครับ0 pt อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าต้องการความห่างระยะของตัวของจุดเนี่ยแต่ละ เขาจะให้ห่างกันมากขนาดไหนนะครับ ยิ่งตัวเลข เยอะความห่างก็จะเยอะ แต่ถ้าตัวเลขน้อย มันก็จะมีจุดที่ถี่ขึ้นนะครับ แล้วพี่เลือกการกระจายของจุดเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พี่จะเอาความห่างเยอะหน่อย แล้วก็มาที่คำว่า profile พี่จะเลือก จุดให้มันเป็น with profile 4 แบบนี้นะครับ หลังจากได้เส้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F อันนี้คือเป็นการ Copy มาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมองไม่ออกเพราะว่ามันเหมือนกัน แต่ตรงนี้พี่จะเลือกติ๊กเครื่องหมาย Dash Line ออก เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเส้นลักษณะนี้ แต่เส้นที่ยังเป็นเส้นประก็ยังคงอยู่ข้างล่าง จากนั้นพี่ก็จะขอเปลี่ยนสี ของเส้นข้างบนนี้นะครับ เส้นที่เล็กกว่าเป็นสีเหลืองเพื่อสะดวกในการมองเห็นนะครับ ก็ได้สีตรงนี้มาแล้วครับ เราก็ เลือกสีเลือกเส้นด้านบนนี้นะครับ เส้นสีเหลือง จากนั้นก็มาที่คำว่า Scissor Tool นะครับ ถ้า Scissor Tool ไม่ได้อยู่แบบนี้ก็มาเข้าที่เครื่องมือ Eraser Tool นะครับ มันจะอยู่ในกลุ่มเครื่องมือเดียวกันนะครับ เราก็เลือก Scissor Tool มาครับ ที่จะเลือกตัด ตรงนี้นะครับ ตัดแบบนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้จัดตัด2จุด จากนั้นก็ใช้ เมื่อมันเกิดลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ delete ไปเลยครับ delete ทิ้งเลย นะครับ เส้นที่เป็นจุดนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ เส้นดำนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเราอยากรู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนก็มาคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดให้เราเห็นว่านี่อันนี้มันเป็นเส้นสีดำนะครับ ตรงนี้พี่ก็ต้องการที่จะตัดเหมือนกันครับ พี่ตัดจุดเดียวกันเลยครับ ก็นำเครื่องเลือกไว้แบบนี้นะครับ เลือกเส้นดำไว้แบบนี้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Scissor Tool อย่างเดิมนะครับ แล้วก็เลือกตัดจุดตรงนี้ แล้วก็ จุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ ลูกศร selection tool นะครับ มาเลือกเส้นเหลืองไว้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า object นะครับ arrange send to back แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคลิกเลือกเส้น ที่เป็นจุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ delete ทิ้งไป เพราะเราต้องการจุดแค่นี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะเลือกเส้นเหลืองนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า effect Distort and Transform เลือก Transform นะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ พี่ต้องการให้มีเส้นข้างในนี้อีก 5 เส้นนะครับ รวมเป็นเส้นข้างนอกเป็น 6 เส้นนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ตรงคำว่า Scale พี่จะลดเป็น 90 องศา 90% Horizontal 90% Vertical ก็ 90% แบบนี้นะครับ เราลองคลิกที่ใดที่หนึ่ง มันก็จะทำให้เราเห็นว่า นี่คือเส้นนอก นี่คือเส้นใน เส้นที่เกิดขึ้นมาหลังจากลดแล้ว 90% นะครับ ตรง Copy นี้พี่ก็จะเพิ่มค่าตัวเลขเป็น 5 Copy แล้วก็ลองคลิกดูครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเส้นมันก็จะเรียงกันมาแบบนี้ แต่พี่ต้องการให้มันมี ให้มันไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ ให้มันเยื้องๆกัน เพราะนั้นพี่ก็ต้องมาเลือกตรงนี้ครับ นะครับ อันนี้ที่ ตัวอย่างที่ทำไว้ก็คือ 328 องศานะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็คลิก เราก็กดโอเคออกมาเลยครับ อันนี้พี่ได้เตรียมสีเอาไว้แล้วนะครับ สีที่พี่จะใช้ก็คือเป็น สี gradient สีนี้ แบบนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวพี่จะมาที่คำว่า Windows นะครับ เลือกคำว่า gradient นะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ของสี ที่พี่ทำเอาไว้นะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ หลังจากนั้น สำหรับตรงนี้นะครับ พี่ก็จะเลือกเป็นสี gradient ที่เป็น orange yellow แบบนี้ เนี่ยครับ เราก็ได้ Logo Design illustrator ออกแบบโลโก้เรียบง่ายแบบเรียบง่ายจริงๆ ซึ่ง ทำใช้เวลาทำก็ไม่นานนะครับ สามารถเอาวิธีการนี้ไปต่อยอดในการออกแบบ อื่นๆได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุนyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ